สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook Live ครับวันนี้อยู่ที่ถ้ำนางแอ่นนะครับ ที่ อำเภอแขวงคำม่วน ในสปป.ลาวนะครับ ก็วันนี้มา ภารกิจนะไปเข้าไปเที่ยว ถ้ำนางแอ่นมาก็ข้างในสวยมาก เนาะเดี๋ยวก็เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปตามชมวิดีโอข้างในที่ผมเข้าไปถ่ายทำด้านในมา โดยรวมก็ข้างในเย็นนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเวลา มาเที่ยวที่แขวงนะครับ ที่ถ้ำนางแอ่นเนี่ย ก็รองเท้าเนี่ยก็มีสำคัญเพราะว่ามันลื่น ข้างในมันลื่นมากเลยนะครับ แล้วก็ กางเกงให้พร้อม แล้วก็จะมีน้ำติดตัวไปได้เพราะว่าดี เพราะว่า เดินก็ค่อนข้างจะชันนิดนึง นะค่อนข้างจะชันมาก อากาศโดยรวมดีฮะถือว่าเย็นมากเลย แล้วก็มี adventure ให้เล่นอยู่ด้วยนะครับ เผื่อท่านใดเพื่อนๆท่านใดที่ ชมไลฟ์สดอยู่แล้วก็สนใจเนี่ย วันนี้เราอยู่ที่ถ้ำนางแอ่นนะที่ แขวงคำม่วนนะฮะหรือท่าแขกนะครับ อันนี้เราอยู่ที่นี่ นะครับ ก็อากาศดีมาก ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากฝากเพื่อนๆมานะครับมา ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ adventure ทริปนี้ก็เป็นทริปผมมาคุยงานด้วย แล้วก็มาไหว้พระด้วย การเดินทางของเราไม่ยากนะครับ จองตั๋วเครื่องบินมา กรุงเทพนครพนม แล้วก็ประสานรถไว้นะครับ รับส่งท่านถึงโรงแรม แล้วก็จัด schedule นะฮะ schedule ต่างๆ ที่จะเข้าไหว้นะครับ ก็ นะครับไหว้ก็บรรยากาศ ก็โอเคนะครับ แต่ถนนมือใหม่ไม่แนะนำนะฮะ ที่จะขับรถมาเองครับไม่ผมไม่แนะนำนะครับ เนี่ย เป็นบรรยากาศสดนะครับก็ เขาจะไปล่องเรือไปประมาณกิโลนึง แล้วก็เดินไปฮะแล้วก็ ในถ้ำก็จะมีบ่อน้ำนะครับในถ้ำเนี่ย สวยงามมาก นี่นะครับ ก็พายเรือไป นะครับ แล้วก็มี adventure เล็กๆน้อยๆนะครับ เดิน เนี่ยฮะ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็แวะไปชมได้ นะครับ เวนถ้ำนางแอ่นนะครับ วันนี้ก็เพื่อนไม่มีโอกาสแล้วก็เราตามมาเจอกันทริปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ถ้ำนางแอ่นเนาะ
ถ้ำนางแอ่น
ถ้ำนางแอ่นนะฮะอยู่ที่สปป.ลาว
แขวงคำม่วน
แขวงคำม่วนนะฮะอันนี้กับอาจารย์ธรรมโชติอาจารย์เป็นไงครับวันนี้ นี่ฮะ
ไม่มีอะไรครับ
นี่ฮะเอาพี่เราเดินนะฮะเดี๋ยวค่อยชมนี่ขากลับนะครับ เราจะพายเรือประมาณ800 เมตรนะฮะในถ้ำก็สวยแบบนี้ ก็ฝากบอกบุญนะฮะท่านใดที่อยากมากราบบู นะครับ อยู่ในถ้ำก็มาได้ เดี๋ยวจะตามผมจะปักหมุดให้แล้วก็ตามมานะครับเนี่ย สวยงามมาก นี่นะครับ นี่นะครับ เก็บภาพอากาศสวยๆเป็นวิดีโอที่ท่านชมมันเดี๋ยวไปลงใน YouTube นะครับ สวยงามมากครับวิจิตร นะครับ นี่นะครับ มาพายเรือเราอย่างนี้ ทีมงานนะครับ คือใครชมคลิปนี้แล้วก็ตามรอยมาได้นะครับนี่ สวยมากครับนี่
อืม
นะครับ
เสาร์อาทิตย์หน้าคนเยอะนะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะนะครับคนไทยที่ ลงเครื่องนครพนมไหว้ปู่เสร็จแล้วก็ ส่วนใหญ่จะมาขมวนกันนะจะมาไหว้ปู่
อื
นี่ฮะดูนี่ครับเนี่ย
ม
นี่นะครับ นี่ก็ได้มากราบปู่กันนะครับที่ถ้ำนางแอ่น เนี่ยสปป.ลาวนะครับก็ลงเครื่องนครพนมมา แล้วก็แจ้งทริปไว้นะครับก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ สวยงามมากเดี๋ยวค่อยภาพนิ่งมีแล้วเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปดูภาพนิ่งเอา แสงอาจจะน้อยหน่อยให้ทำนะครับ แต่ก็โอเคมากได้บุญมากครับวันนี้มาเติมพลังบุญกัน นะครับมาขอพลังจากปู่กันนะครับนี่ ผมปรับกล้องไปด้านหน้าท่านใดสายมูห้ามพลาดนะฮะพี่น้องทริปนี้ อาจารย์โชติและเอมหาชัยครับนี่ ครับเราพาท่านมานี่มาใกล้ข้างหน้าสวยมาก อาจารย์โชติอยู่ด้านหลังนะครับ ปกติเรือลำนี้เขานั่งสี่รวมคนขับเป็นห้าแต่เรา VIP ฮะ เพราะเราน้ำหนักเกิน <laughs> วัยรุ่น100 โลรู้จักไหมฮะนี่ฮะ
ไปรุ่นไรเลย
รู้จักวัยรุ่นนะฮะนี่ฮะสวยมากครับนี่ ใครไม่มาก็นี่ครับ
สวยจริง
เดี๋ยวก็ดูภาพนิ่งนะครับเราก็ขอกราบขอพรปู่เอาแล้วกันนะครับไม่เป็นไร นี่คือบรรยากาศในถ้ำ ถ่ายให้เห็นกันก่อน ไม่ได้มาง่ายๆครับมายากพอสมควร
เย็นมากไม่นุ่มเลย นี่เลยครับน้องเอมหาชัย
นี่ครับ
นี่ครับสวยงามมากครับหินงอกหินย้อย
นี่ อาจารย์เราเจออะไรบ้างเนี่ยพระธาตุใช่ไหม
เจอพระธาตุหินพระธาตุ
เจอพระธาตุแล้วก็เจอหินเหล็กอะไรครับ
หินเหล็กไหล
หินเหล็กไหลฮะนี่ เยอะมาก เยอะมากเลยนะครับ น้ำลึกประมาณ3 เมตร
เย็นเจี๊ยบ
หน้าหนาวไม่ค่อยมีคนครับ
หน้าหนาวไม่ค่อยมีคนใช่ไหมมันหนาว
มันหนาวไม่ค่อยมีคนมาถ้ำเท่าไหร่
เพราะถ้ำเนี่ยเวลาหน้าหนาวมันจะหนาวเลย
ใช่หนาวมากเลยหน้าหนาว อยู่ข้างนอกมันจะแบบหนาวมาก
นะครับเป็นอีกทริปหนึ่งนะที่สายมูนี่ห้ามพลาดเลย เนาะมากราบปู่กันที่นี่ครับ
สุสาน
ครับ
พญานาค
เป็นสุสานพระธาตุนาคถ้ำบาดาลครับ
ถ้ำบาดาล
นี่ก็ใกล้จะถึงปากทางแล้วครับตอนนี้ ถึงแล้วปากทาง ชมมันไปยาวๆเลยครับ นี่นะครับ ยิ่งกว่า จะพูดยังไงอ่ะมันสวยจนไม่มีคำพูดเลยครับดูดิท่านผู้ชมดูนะครับดูในภาพโอ้โหมัน สวยงามมาก สื่อมวลชนไหนจะใช้คลิปวิดีโอดังกล่าวก็แจ้งมานะครับ ผมก็ถ่ายทำอยู่นะครับเนี่ย คือสิ่งที่ผมถ่ายทอดออกไปมันไม่เหมือนคุณมาดูเองนะฮะ ถ้าคุณมาชมเองคุณจะโอ้โหร้อง Amazing in นะครับ แขวงคำม่วน นี่ฮะ สวยมาก ก็จะถึงท่าเรือที่แล้วครับเราก็เดินเข้าปากคำ นี่นะครับมุมแสง จัดแสงไฟได้สวยมากเลยครับนี่ฮะโอ้โห นี่ครับท่าจากข้างหน้าเป็นท่าเรือ
ดูแสงคลื่นกระทบ
ครับนี่ครับ
บนหน้าผา
สวยจริงๆครับสวยจริงๆ Amazing นะครับม่วนคำนะอันนี้ ท่านผู้ชมดูไปตามพร้อมผมนะครับนี่ เราล่องเรือมา800 เมตรเนาะ800 เมตร
เปิดอะไรนี้
ประมาณ 800
800 เมตรครับ น้องไกด์ทีมไกด์บอกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะทั้งไทยคนไทยมาก็ดีคนต่างชาติก็เยอะครับที่นี่ ก็มาพยายามไปจอง booking มา book ไปก่อนนะครับ
ไทยจะหลายจะเป็น
ใช่ไหม
คนไทย
โดย
คนไทยเยอะๆตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งที่นี่ครับนี่เพราะว่ามาไหว้ปู่
เป็นอันดับหนึ่งเลย
อืม
นี่นะครับ ดูฮะดูความเป็นธรรมชาติดูฮะเนี่ย นี่ครับ โอ้โหมันหาดูยากจริงๆอันนี้ นี่ครับ ผมชมดูไปพร้อมผมนะหินยอกเนี่ยนี่ครับ
โอ้โห
โอ้โห
หินงอกหินย้อย
ใช่ครับ สวยจริงๆเนี่ยน้องพยายามพายช้าๆเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นบรรยากาศแบบหาไม่ได้แล้ว นะฮะนี่ครับ อือหือ นะฮะท่านผู้ชมดูฝั่งนี้อาจารย์ดูโอ้โห
อืม
ฝั่งนี้
สวยสวย
โอ้โห
ธรรมชาติจริง
เนี่ย ท่านผู้ชมดูตามผมนะหินยอกหินงอกเอานี่ครับสวยมาก นี่ครับ
ๆอ่ามีตุ๊กตาวางด้วย
ดูนะครับนี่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 
นักท่องเที่ยวเอามาวางไว้อะ
นี่ฮะ นี่ฮะ
เป็นเพิ่นมาวางไว้เป็น
อ๋ออ๋อ
นี่ครับ นี่นะครับนี่ดูความไงอันนี้ฮะนี่ดูความภายในถ้ำมันสวยเลยผม
เป็นแบบหน้าฝนจะมีแบบน้ำไหลลงมาจากจุดนี้เลย
อ๋อเป็นน้ำไหลจุดนี้เลย
อ๋อนี่ฮะน้องบอกว่าถ้าฝนตกหนักๆตรงนี้จะเป็นน้ำตก
น้ำไหลเป็นน้ำตก
นี่ฮะตรงนี้จะน้ำไหลเป็นน้ำตกครับ นี่เราก็ถึงท่าเรือครับดูนะครับความสวยงามผมพูดไม่จะพูดบรรยายไงครับผู้ชมดู มันสวยงามจริงๆนะครับ ท่าเรือจะอยู่ด้านหน้าเรานะครับ ก็ ครับก็คลิปกันนะครับปิดกล้องไปกันที่นะครับบริเวณ ถ้ำนะครับนี่ สวยงามมาก ครับ ถ้ำนางแอ่นนะครับนี่ครับ สวยมากจริงๆ Amazing in แขวงสปป.ลาวม่วนคำนะครับแล้วติดตามตอนต่อไปว่า เราจะพาท่านไปลุยไหนของ พจศรีพาลุยอันนี้อาจารย์โชคกับ APA ครับอาจารย์โชคหันหน้ามาหน่อยครับผู้ชมเราลาไปก่อนนะสวัสดีครับ ขออนุญาตตัดภาพนะครับ นี่ครับ